สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริมมาดีชาแนลนะวันนี้เราก็จะมีการทำเซอร์ไพร์แฟนซึ่งแฟนจบปริญญาตรีพอดีแล้วผมก็มีเซอร์ไพร์อย่างหนึ่งก็คือนี่หยิบมาก่อนเลยนี่เงินกูมีเป็นล้านบาท <c oughs> เงินตรงนี้ที่เห็นอะ มันก็คือเงินที่เออเป็นค่าห้องเป็นค่าหอผมด้วยนะแล้วก็จะมีจากมะด้วยพันกว่าบาทแต่ของผมะจะมีประมาณสองพันด้านก็แต่งสองพันนั่นแหะไม่ใช่ค่าที่จะให้อะไรหรอกก็ค่าให้ไปจ่ายค่าหอนั่นแหละ <Nice. S 1> จริงจริงกะจะเอาแล้วสี่พันแต่ว่าเอาอกดมาเท่านี้กดมาได้เท่านี้ก็เป็นค่าหอสี่พันนั่นแหละก็ ต่างที่เขาน่จะได้ประมาณพันกว่าบาทเข้าใจกันอยู่ใช่ไหมก็ <c oughs> คือเงินทั้งหมด่ะอมันน่าจะมีประมาณสักสามพันสามพันแปดร้อยม่สามพันแปดร้อยสาเก้าร้อยเดี๋ยวดูก่อนหนึ่งพันให้สองพันเนี่ยคือค่าที่ผมเอาไว้จ่ายค่าห้องที่อยู่กรุงเทพนะตอนนี้ผมอยู่บ้านผมนะเออี่ตอนนี้อยู่บ้านให้ดูรอบข้างอตอนนี้อยู่บ้านสองพันอ่ะเดี๋ยว โอ้ยกล้องสองพันเนี่ยคือจะเป็นค่าที่เอาไว้จ่ายห้องค่าห้องที่กรุงเทพเขาเก็บไว้เลย <c oughs> แล้วก็อันนี้ที่มาให้นะในสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดพันแปดร้อยบาทาก็เดี๋ยวจะเอาใส่พงมาลัยอันนี้ไปใส่พงมาลัยอันนี้ไปที่มะซื้อมาให้เดี๋ยวรอดูก่อนเลย เดี so <c oughs> <way> so, ๋ยวจะจัดพรมอะไรก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูนะว่าพรมอะไรกไนเดี๋ยวเราไปดูวันนี้ด้วยว่ามีอะไรสนุกสนานหรือเปล่าก็คลิปนี้จะเป็นเชิงกึ่งกึ่งแกล้งแล้วกันกึ่งกึ่งแกล้งไม่รู้ใส่ยากใส่เย็นขนาดไหนตั้งใส่พรมอะไรก่อนชีวิตติดคอนเทนต์ละผมจะใส่ มันมีอยู่ทั้งหมดหกช่องอนะผมจะใส่แบงค์อยแบงค์ละสองใบก็ได้นะแบงค์ละสองช่องละสองใบใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ยใส่ยากใส่ยากไม่รู้เห็นไหมเนี่ยดูดิกลัวถูงมันขาดถุงนี้มันเชื่อมต่อกัน ว่าเราควรใส่ทีละใบป่ะใส่ทีละใบน่าจะง่ายากว่าฮึแล้วเราแรกจะใส่ชุดนั้นะนะใส่เกงคนเยอะ เดี๋ยวตัดช่วงนี้ไปก่อนไปใส่เงินก่อนเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวถ่ายดูนานน่าจะนานตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่นั่งมาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง<อ>ใส่ยากมากแต่ใส่ทีละใบนะก็บช่องแรกจะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็มีตรงกลางเป็นแบงคพัน 1000, แล้วก็อีกสองช่องเป็นแบงค์ร้อยไอช่องสุดท้ายไม่ได้ใส่ผิดนะตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ให้ดูทั้งสองข้างเลย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งพันพันไปตัวตัวเดี๋ยวเยืนให้ดูนี่สวัสดีจันเปาไ <laughs> ม่ใช่นักร้องนะ <laughs> ซ้อมซ้อมเป็นนักร้องไว้ก่อนซ้อมเป็นนักร้องไว้ก่อนประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอที่งานแล้วกัน ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปก็ระหว่างเดินทางผมก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปนั่นแหละซึ่งไม่ได้อัดเพราะเนื่องจากว่าช่วงนั้นฝนตกและพายุเข้าหนักมากเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ผมไปถึงที่มหาลัยเลยแล้วกันนะครับผมหน้าโคตรหม่นหมองเดินเดินจนดำแล้วนขนาดแดดไม่ออกนันนี้เดินจนดำแล้ว เดินไปเดินมาได้ตังค์เพิ่มเฉยเอามาสำเนี่ยอะไรหรอดเดินตรงไปเลยนู่นเดินตรงไปไม่มีใครแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้ดูปรรยากาศข้าวๆแล้วกันพุกอย่างได้โกโปร ไม่อยากซือโทรศัพท์เดินถ่ายเนี่ยคุณไม่เห็นด้านหน้าด้วยซาโกโปมันยัพอมีกล้องมีอะไรคนไม่มีละเ้ากลับบ้านกันหมดละเว้นซื้อของ นีแต่คนอลงงไดอเใช่ใช่น uh ี่เอานี่เอาเอาอไม่ค่าหัวไม่ค่าหัว ค่าหอเดี๋ยวไม่มีบอกาไม่มีบอกาไม่มีเนี่ยเอาอย่อันนี้ไงเอาค่าหอมาให้เลยเนี่ยเอาไปจ่ายค่าหอด้วยนะเฮ้ยเว่นพันนี่เฮ้ยเว่นพันด้วยเออเว่นพันด้วยที่ ไม่เนี่ยมาให้แต่สองพันสองพันอ่ะเขาให้ให้ไปจ่ายค่าหอเนี่ยใบร้อยอ่ะมาให้หมดเลยมี่บรรยากาศคร่าวๆนะ เดี๋ยวลองลอนรับปริญญาของผมแล้วกันนะใครอยากมาอยู่ลาดกระบังประมาณวันที่ยี่สิบหกยี่ิบเจ็ดกุมภาปีหนะ้าอยากมาอันนี้บรรย,ยากาศที่ราชพัเก็ตุกิดฐ ามา่จะรอจนนนั้นเลยจะรอจนเสร็จไม่รู้ไปไหนกันอีกไหมเ้เดยวแม่ับ่อยนะได้ไมมีอะไรอะ่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่ผมเก็บภาพมาได้พอสมควรนะเนื่องจากว่าตอนที่ผมลงไปอะ่ะมันช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเอ่อกันยา จะเป็นช่วงที่พายุเข้าภูเก็ตมากแล้วคือน้ําท่วมตลอดเลยเห็นไหมถ้าสังเกตจากฟ้าฝนด้านข้างอ่ะซึ่งผมจะถ่ายมันลําบากจริงๆคือผมอ่ะจะเป็นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะก็จะเป็นตัวไม้จับเซลฟี่แล้วก็จะต่อกับโทรศัพท์ของผมที่ใช้เล่นเกมอยู่ปัจจุบันนั่นแหละซึ่งค่อนข้างที่จะโดดเด่นและเวลาผมยกถ่ายงั้นก็ค่อนข้างที่จะเขินเพราะมีคนมองเหมือนกันบางทีเออนึกว่าอินฟูที่ไหนบ้าไป ก็เดี๋ยวใครที่จะมารองานรับปริญญาของผมอะ่ะเจอกันวันที่27 28ของเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะอาจจะดูเหมือนไกลแต่ไม่ไกลแน่นอนเออเจอกันที่ลาดกระบังนะอยู่จังหวัดกรุงเทพเผื่อใครไม่รู้ก็บรรยากาศคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะอาจจะพูดไม่ได้เยอะ เนื่องจากว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่ดีหรือเปล่าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันนะครับทุกคนจุ๊บม่ว